ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ รถตัดหญ้าใบวายรุ่นใหม่ของเราครับชื่อรุ่น Pro ตัวนี้จะมี Pro ต่อท้ายนะครับจากตัวเลข รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า จะมี จี ห้าสิบ Pro จี หกสิบ Pro นะฮะ ส่วนสเปคต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็ จะประกอบเสร็จ test เสร็จก่อนนะครับจะรีวิวเจาะลึกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ที่แน่ๆนะครับตัว Pro มีความพิเศษกว่าตัว Eco อยู่แล้วนะครับก็คือหนึ่ง ล้อครับดูฮะใหญ่ขึ้นลุยน้ำได้ดี สอง ชุดเกียร์ตัวใหม่นะครับมีสี่เกียร์เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่ง สามมีกำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะเนี่ยกำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสะดวกรวดเร็วประหยัดนะครับเราไม่ต้องไปดันไปผลัก สาม เอาโทษทีสี่นะครับจะเป็นตัวนี้ฮะ ปรับความลึกนะครับเป็นจุดเดียว สะดวกคล่องตัวสูงนะครับเป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนรุ่นประหยัดของเราก็จะมีเหมือนกันนะฮะก็คือรุ่น Eco ยังไม่ออกมานะฮะเราประกอบแค่ตัว จี ห้าสิบ Pro จี หกสิบ Pro กันก่อนนะครับนี่ก็ใช่ ยังออกมาไม่หมดนะครับลูกค้าจองเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัวนี้ฮะ ใช่หมดเลยนะฮะ ดูสีนะครับ เงาเนียนนะครับ คุณภาพเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะ จะมีแบบกองเปียกอ่า แล้วก็ล้อข้างหน้า ล้อใหญ่นะครับ มีตัวฝาครอบลูกปืนนะกันน้ำเข้าเซนหน้าตัดกว้างอยู่ที่ห้าเซนนะครับ ลุยได้สบายห้าเซนก็อยู่ที่สองนิ้วนะครับนี่ก็ใช่หมด ส่วนในกล่องก็มีนะฮะยังเช็ค test ไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรีวิวคลิปเต็มนะครับ ค่อยๆว่ากันอีกทีนึงครับว่าคุณภาพจะแน่นแค่ไหนจะดีแค่ไหนครับ ดูครับ ของเราขายมาเป็นปีที่สามนะครับจนเปลี่ยนรุ่น แล้วก็แก้จุดบอดต่างๆนะครับจนมาเป็นรุ่น Pro นะครับคือรุ่นพวกนี้นะครับ ความมั่นคงเรื่องอะไรหลังการขายมีแน่นอนนะครับ ส่วนคู่แข่งนะครับอาจจะกำลังเกิดหรือว่าขายมาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากครับ มีผมเจ้าเดียวในประเทศไทยนะฮะที่ว่าประกอบ test ทดสอบอยู่ที่โรงงานนะครับอยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นส่วนคู่แข่งก็ซื้อมาขายไปจากโรงงานนะครับเขาก็จะ ความยืดหยุ่นในการออกแบบต่างๆไม่ได้นะครับพูดง่ายๆว่าไม่มีโน้ตฮาวส่วนผมมีโน้ตฮาวมีเครื่องจักรนะครับเพื่อจะปรับปรุงคุณภาพตัวนี้นะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับมันก็จะมีวิวัฒนาการนะครับของตัวรถตัดหญ้าแต่ละรุ่นต่างๆนะครับจะดำเนินของมันไปนะครับจะมีพัฒนาเรื่อยๆนะครับ คือพูดง่ายๆว่าไม่หยุดนิ่งในการพัฒนา สินค้าแต่ละตัวนะครับ ตรงนี้ฮะใช่หมดนะครับ รับรองนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะทั้งเรื่องคุณภาพ ทั้งเรื่องอะไรกลางการขายนะฮะลูกค้ามั่นใจได้นะฮะ ลูกค้าส่วนมากก็บอกว่าก็มั่นใจทางดูดีการเกษตรนะครับ ว่ามีอะไรหลังการขาย มั่นคงนะครับ ใช้งานได้หลายปี ไม่ใช่ว่าซื้อไป แป๊บเดียวนะครับ ไม่มีอะไร หรือว่าการแข่งขันนะครับ เรื่องราคาหรือว่าคุณภาพเนี่ย สูงบางเจ้าอาจจะล้มหายตายจากไม่มีอะไรนะครับ แต่ซื้อกับเราเนี่ย มั่นใจชัวร์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูครับ ล็อตนี้สองร้อยเครื่องนะครับ ลูกค้าอวดซะเรียบแล้วนะครับ